เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลตรี ภัชรพล ศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก พร้อมด้วยคุณดนยพร ศิริรักษ์ ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก และคณะ เดินทางไปตรวจเยี่ยม และให้กำลังใจ พร้อมนำสิ่งของอุปโภค-บริโภค ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน เครื่องนุ่งห่มกันหนาว และเงินสด มอบให้ครอบครัวของเด็กหญิงวรกัณต์ ชัยวงศ์ อายุ สิบเอ็ด ปี นักเรียนชั้น ป สี่ โรงเรียนบ้านหนองตะโก ตำบลเขาคอก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งพักอาศัยอยู่กับพ่อแม่รวม สาม คน ในกระท่อมหลังเล็ก ขนาดประมาณ สี่คูณสี่ เมตร ซึ่งเป็นบ้านไม่มีเลขที่ สภาพเก่าทรุดโทรม โดยใช้เป็นทั้งที่อยู่ ที่กิน ที่นอนในที่เดียวกัน อีกทั้งยังขาดแคลนซึ่งเครื่องอุปโภค-บริโภค เครื่องใช้ไฟฟ้า ประปา และห้องสุขา ทั้งนี้ นอกเหนือจากการมอบเครื่องอุปโภค-บริโภค และเงินจำนวนหนึ่ง ไว้เพื่อเป็นทุนสำหรับการดูแลครอบครัวแล้วนั้น ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ยังได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เข้ามาดำเนินการช่วยเหลือ ซึ่งในขณะเดียวกัน ได้มีส่วนราชการ ทั้งอำเภอประโคนชัย และเทศบาลตำบลเขาคอก รวมถึงผู้ที่มีจิตศรัทธา ทั้งในจังหวัดบุรีรัมย์ และต่างจังหวัด ได้แสดงความจำนงเพื่อให้การช่วยเหลือ ทั้งการสร้างที่พักอาศัย รวมถึงห้องสุขาอีกด้วย
จากไหนครับ
จากอุดรค่ะ
อ่าทราบข่าวจากโซเชียลแม่นบ่ครับ
ค่ะ
ก็เลยมาซอย
ค่ะ
มื้อนี้นำอิหยังมาเนี่ยครับ
มีหลายอย่างค่ะ ผ้าห่ม หมอน ทุกอย่างเลยค่ะ
คุณพี่เดินทางมาจากไหนครับ
มาจากศรีสะเกษค่ะ
ก็คือรู้ข่าวสารจากทางโซเชียลใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะในนามครูแก้วนะคะ ทางครอบครัวของน้องแก้ม แล้วก็คณะครูโรงเรียนบ้านหนองตะโกนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณหน่วยงานทุกๆหน่วยงานนะคะ ทั้งหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็นผู้นำหมู่บ้าน เอ่อเทศบาล แล้วก็ นายอำเภอนะคะ สำนักงานเขตนะคะ แล้วก็ถึงหน่วยงานจากจังหวัดนะคะ แล้วก็เอ่อทหารนะคะ แล้วก็ตำรวจ แล้วก็มีมีกลุ่มผู้ใจบุญอีกหลาย ๆ กลุ่มนะคะที่ที่ให้ความช่วยเหลือแล้วก็อนุเคราะห์นะคะ